ได้ไหมโอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะมาพบกันใน part ที่
จะ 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 เท่าไร สี่ อา
สี่ part ที่สี่ <laughs> เอาขอเสียงรัตทุยนะฮะยังอยู่เหมือนเดิมนะฮะรัตทุยกับเต่างอยนะฮะ
เตางอยรายงานตัวครับ
ถ้าไม่อยากหลังขาดอยู่นิ่งๆไอ้สัส
รัตทุยแม่งกุ้ยว่ะ แม่งโคตรกุ้ยเลย
<chuckles> โคตรกุยเลย โคตรกุยเลย
กุ้ยจัดกุ้ยกุ้ยกุ้ยจะจัด
เคสเลย
นี่ไงต่อไปหนึ่งหก
นี่ไง อ๋อ ต่อไป หนึ่งหก
โอเค มาแล้วล่ะ ห้าร้อยยี่สิบ โอ้แต่ว่าพื้นที่ผมว่ามันดีอยู่นะไปอะไรฮะ
เต็ม
เดี๋ยว
เอาละครับ
ข้อเลยทีเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวขอทวนก่อนไอ้ผมผมหัวหน้าเชฟใช่ไหมโอเคโอเค
มาด้วยครับ ครับ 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 ครับสับครับผมเอามาสับครับ
โอเคซับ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 
ครับ
โอเค
ใส่จานครับ
เฮ้ยรัตทุยรัตทุยรอบนี้เปลี่ยนสี
เสิร์ฟ ผมว่าคนละเมนูเลยดีกว่าผมเมนูที่
รอบนี้ อ๋อ
สอง ผมเมนู สอง
อ่า
คนละเมนูเลย
เดี๋ยวผมมาทำอย่างงี้ อะไรอะ สับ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 รัตทุยอ่ะโอ้โหคุณเกะกะมากเลยนะครับ
ขอล้างจานคนหนึ่งครับ
รัตทุย
อา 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 อา
เร็ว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 ใช้อย่ารีบอย่าอย่ารีบอย่ารีบอย่ารีบฮ่าฮ่าดับไฟดับไฟตรงไหนวะอันไหนอันไหนดับไฟอันไหนดับไฟ
ดับไฟหน่อยครับดับไฟให้ผมหน่อยครับ ดับไฟหน่อยครับ อา
อันไหนดับไฟวะ
ไหนอะ
เอามันอยู่ไหนมันอยู่ไหนดับไฟอ่ะ
อาไอ้จาน ถังดับเพลิงอยู่ไหน
ถังถังถังเอาถังไปไหน
ถังดับเพลิงอยู่ไหน มีไหม หรือมันไม่มี
ไม่รู้ไม่รู้มันจะไหม้เรือวะเออเจ็บเจ็บเจ็บอ๋อมันกักทางเราหรือเปล่ากักทางเฉยๆโอ
หรือเปล่า อ๋อ
้
อย่างงี้นี่เอง
เออคุณต้องเข้าใจในแผนการ สับจ้าอ้าวไอ้สัสอ้าว
อ้าว
โอ้ยรัตทุยรัตทุยรัตทุยใจเย็น
อาจารย์ Ratatouille Ratatouille ทำดี
โอ้ยฟ้าผ่าไอ้เหี้ยฟ้าผ่าฟ้าผ่า
ๆหน่อย Ratatouille
ไอ้สัส เอาไปเอากระลำกูกระลำกูเอา
ขอจานครับ Ratatouille ครับ กะหล่ำ ส่งแล้วครับ
ไอ้เหี้ย
มานี่ อา
มันโคเกกปะวะ
ขอมะเขือครับ มะเขือมะเขือหน่อยครับ
เราจะโคเกกก็เปล่าวะเราจะโคเกกปะวะ
มะเขือหน่อยครับ ล้างให้หน่อยครับ
เออไหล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 
ไหล มันไหลมาครับ ล้างจานหน่อยครับ ล้างจานหน่อยล้างจาน
ไหลอะไรแล้วเออไฟมันไหม้ไงมันจะไปยังไงแล้วอู้เอ้ยมันไปไม่ได้โอ้โหเยโดเชฟเต่างอยป่ะจาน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 เฮ้ยกลับมาแล้วกลับมาแล้ว
เอ๊ยล้างเองก็ได้ จานล้างอยู่ล้างอยู่ล้าง
กลับมาแล้วกลับมาแล้วกลับมาแล้ว
เอานี้ไป เอานี้ไป เอานี้ไป
เออทำให้มาทัน
ไม่ใช่ไม่ใช่ ๆเอาไปเสิร์ฟ เสิร์ฟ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 
เออเอาเสิร์ฟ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 
เสิร์ฟ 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 เสิร์ฟเสิร์ฟ
โอเค เดี๋ยวผมมาจานไปจัดเอง
โอเค
โอ้ย อ่า
<coughs> คุณเลือกเอาครับว่าคุณจะจัดจานหรือคุณจะจัดจ้านครับ
สับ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  เออเดี๋ยวผมจะจัดจานฮะแฮ่อะไรเนี่ยไฟไหม้ผมผมไปไม่ได้
<coughs> อะไรกัน
คุณรับใจผม สมัยกระดกลิ้นวะ เออไปบ่ได้
ขอ ขอ อา
ไปบ่ได้เข้าไป
เดี๋ยวเสิร์ฟ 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 เอาใส่จาน เอาใส่จาน เออ เสิร์ฟเลย เสิร์ฟเลย เสิร์ฟเลยเสิร์ฟเลยเสิร์ฟเลย
กระหล่ำกระหล่ำจานหนึ่งกระหล่ำจานหนึ่งกระหล่ำจานหนึ่ง
กะหล่ำสับอยู่ กะหล่ำสับอยู่อา
เอออะไรวะ วะ เชี่ยอะไรเนี่ยโอ้โห
ดับดับดับเพลิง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 ครับดับเพลิงครับเชฟ
อะไรวะ นี่มึงยังไม่ตายเหรอ
เชฟครับไปไม่ได้ครับเชฟไปไม่ได้ครับ
นี่มึง นี่มึงยังไม่ตายอ่ะล้างจานล้างจานแล้วจะทุย เฮ้ยมีข้าวด้วยเหรอ โอ้มีซูชิอะไรวะด่านมันเหี้ยอะไรเนี่ยเดี๋ยวผมเอาข้าวให้ผมต้องทำไงผมต้องต้องไปหุงต้องไปหุง
ขอกะหล่ำหน่อยครับ ขอกะหล่ำ ขอกะหล่ำ
ผมต้องไปหุงโอเคเราได้ข้าวเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเกือบโอ้ยไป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 
โอเค คนจัดการข้าวก็จัดการไปครับ
ไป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 โอ้สาหร่ายสาหร่ายสาหร่ายต้องวางไว้ตรงจานนะฮะสาหร่ายต้องวางไว้ตรงจานอ่าไปฮะไปฮะไปฮะ ไปฮะไปฮะ ไปไป เฮ้ยไฟไหม้ไฟไหม้ไฟไหม้โอเค โอเค
ครับ
ไปไหนครับเชฟเชฟเชฟเอามานี่เอามานี่เอามานี่
วางก่อนวางก่อน
อะ
เอามานี่
อะ โอเค ปั๊บ
เอาทีทีละอย่าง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 เลยจานจานจาน
ปั๊บ นี่ไง จัดเลยครับ
จานครับจานจาน
Ratatouille จัดการเลยครับ Ratatouille จัดการเลยครับ
จาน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  นี่ครับข้าวเอาเฮ้อข้าวโอเค เอา
กะหล่ำ
เดี๋ยวแล้วทุยมันแย่งข้าวกูเหรอ แกบังอาจ แย่งข้าวคนอย่างฉันอย่างนั้นเหรอฮะฮะมาคุยกันได้ไอ้กดไงวะเออนี่
เชฟเชฟครับกูทำงานครับเชฟเดี๋ยวกวนตีน
<laughs>
<laughs>
นี่กูกูไม่ลงเหลือความเป็นหัวหน้ามึงเลยใช่ไหม ฮะ โอ้โหกูเอากูน้อยใจเลยสัตว์เออกูทำก็ได้ โอเคเพื่อนโอเค ไม่ได้ว่าอะไร ก็ไม่ได้เป็นไรซะหน่อย
สาหร่าย สาหร่ายอยู่ไหนแป๊บหนึ่ง
เฮ้ยปลาปลาปลาลองจับปลาดิเฮ้ยทำไมครัวเงียบแปลกๆวะ เฮ้ยสามสิบวิสามสิบวิ
ปลา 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 สับปลาหน่อย สับปลาหน่อย
ผมเอาไปส่งแล้วเดี๋ยวผมเอาไปเสิร์ฟแล้วสักอย่างหนึ่งไฟไหม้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 รัตทุย
อ้าว ไป โอเค
ไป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 แปดร้อยแปดร้อยเข้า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 
อ่า ข้าวข้าวข้าว ข้าว โอเค ข้าวเสร็จแล้ว ข้าวเสร็จแล้วปั๊บ
เฮ้ยเราได้เราได้โอเคเราเราเราผ่านเราผ่านเราผ่านเก็บของเก็บของทำความสะอาดครับทำความสะอาดครับน้องๆครับทำความสะอาดครับ
ปั๊บ ปั๊บ
ทำความสะอาดครัวนะครับ ทำความสะอาดครัวอะไรไม่โอเคแล้ววะ <laughs> โอเค
โอเค
อ่าสะอาด ว้าว
ตือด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 ือ
อะไรอ่ะ โอ้ยเราได้เก้าร้อยสี่สิบสี่ว้าวถึงว่าเราทำงานได้ดีนะฮะแต่ว่าผมเริ่มไม่ชอบรัฐทุยแล้วสิไม่รู้เป็นไร
คุณ Ratatouille ไม่ไม่กระตือรือร้นในการทำงานเลยครับ
เปล่าแล้วครับเชฟ
คุณรัฐทุยคุณ ณัฐวีรัตนทวี <laughs> ไม่มีใครหากับกูเลย เป็นง่อยๆ
โอ้คุณตุ๋ย
เป็นง่อยๆนะฮะรอบนี้มันเป็นง่อย
เป็น งอย ๆ นะครับ เป็นงอย ๆ
ๆเอาก็พากันง่วงแล้วนะฮะตอนนี้ก็ตีห้าไปแล้ว ใช่ไหมเอาแล้วเราต้องไปไหนต่อ
อ่า กลับบ้านครับ กลับบ้าน ไปกดปุ่มที่บ้านครับ นั่นแหละครับ
โอเค เราต้องกลับมาคุยกับ ไอ้นี่เหรอ ลงเท่าลงเท่า
ไอ้
เออมีด่านยังไม่ได้แก้มือนะครับเชฟ
ฮะ มี
มี
ไม่
ด่าน
ด่านยังไม่ได้แก้มือครับเชฟ
ไม่ดีกว่าครับ ผมว่าไม่ดีกว่าผมว่าไม่ดีกว่าครับ
อะไรอะไร
ผมว่าไม่ดีกว่า
มีเหรอ มีเหรอผมไม่รู้
ไม่รู้ ไม่รู้ ไม่รู้ไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่อง
แย่จังแย่จังไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ไม่รู้เรื่อง ไม่รู้เรื่อง
<laughs> แล้วมันไม่คุยกับเรา อ่าดีมาก ไมโบ ไมโบของฉันใช่ไหม อะไรวะ
<chuckles> คุณมีหลาย
เออ
ๆ อย่างที่ต้องเรียนรู้
เออมีอะไรยัง
เกี่ยวกับการร่วมมือกัน ขอบคุณ
<laughs>
เกี่ยวกับการทำงานร่วมกัน <chuckles>
เออ Head out into to
ไปที่ Wild Country
White country
มีส่วน อะไรส่วนผสมอะไรสัก
ไม่ไหวไอ้หัวหอม
บ้า
อย่าง
ผมไม่ได้หิว ฮังกี้ไม่ได้หิวใช่ไหม ต่อ
เมื่อกี้มันเขียนว่า Hurry หรือ Hungry อะ
hurry ปะ
ไม่รู้ <chuckles> Hurry แปลว่ารีบ ไม่ได้อ่าน
อ๋อรีบแล้วไม่รีบไม่รีบมันบอกไม่รีบ
ไม่รีบ ไม่รีบ ไม่รีบ
โอเคไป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 วู้ฮู้
ไม่รีบ แต่กูรีบ แต่กูรีบ
มันบอกว่าไปเมืองแห่ง สายลมปะ
Wild Country
Wild Country โอ้วายจริงๆวาย
Why Why
วาย <laughs> กูมาที่ไหนเนี่ยโอ้ยเฮ้ยมันรอบน้ำว่ะเฮ้ยสัตว์
Why เออ โอ้โฮ อันนี้มันต้องโยนหรือเปล่า
เออจุกจุก เดโด
ถ้า
เชฟครับเชฟครับ
ถ้าจำไม่ผิด
ฮะ
เชฟครับ
อะไร
ปัญญาอ่อนครับเชฟ
<laughs>
<chuckles>
ทำไมเวดูเวดูรอบเนี้ยรัฐทุยกูดุว่ะ สามร้อยสี่สิบนะครับ ผมว่าต้องมีการโยนแน่เลย
ผมว่า โยนกันมันแน่เลยครับ
โอ้ยผมเรื่องโยนนี่ผมถนัดนะฮะ
โยนวัตถุดิบ
โยนพวกมึงเนี่ยครับ อะ
<chuckles>
อะไรกันครับเนี่ยห้ามโยนจานกระทะหม้อนะฮะ โอเค
มันโยนได้ที่ไหนวะเนี่ย
โยนใส่นี้ได้ ป๊าบ ๆ ๆ โอเค
โอเค
แล้วผมอยู่คนเดียว โอเค
อ๋อเต่างอยอยู่คนเดียวโอเคฮะ อย่าให้รัฐทุยอยู่กับคุณเลยฮะ
ขอ ขอไก่อันหนึ่ง ขอไก่อันหนึ่งครับ โยนมาครับ
ไปครับไปครับ
นะครับ
ไก่ครับไก่ต้องทอดก่อนดิ อ๋อไก่ต้องอันนี้ก่อนเหรอ โอเคไก่ต้องสับก่อน ไก่ต้องสับแล้วค่อยทอด
โยนมาครับ
แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่า รัฐทุยรัฐทุยมึงมึงอะ
เดี๋ยว ขอไก่อีกสองครับ
ละเออ
ขอไก่สอง
อะ
ขอไก่สอง ขอไก่สอง
กู อะ
เดี๋ยวนะ เกิดอะไรขึ้น
เออ
แล้วของหายไปไหนหมดครับ
รัฐทุย มึงเดี๋ยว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 
แปลก ๆ นะ
มึงมาเคลียร์กูดิมึงมาเคลียร์กูดิมึงมาเคลียร์กูดิ
<chuckles>
ไม่ไอ้รัฐทุยไม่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 
แปลก ๆนะ
รัฐทุย
อือ
ไอ้รัฐทุย มึงทำอย่างนี้ไม่ได้มึงต้องโยนมาให้กูเต่างอยเต่างอยไอ้รัฐทุยมันบ้าไปแล้วมึงไม่สับก่อน <laughs> อะไรวะเนี่ยเดี๋ยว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 ไอ้รัฐทุย
เออ ไป
ใจเย็น
ๆ ๆ
ใจเย็นโอ้
ตอนนี้ฝั่งแดงโยนไปแล้วครับฝั่งแดงเหมือนจะได้แต้มนำแล้วครับผม
โหกู กูปวดหัวกับพวกมึงเดี๋ยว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 
ฝั่งฟ้ามีสอง คนครับ ฝั่งฟ้ามี สอง คน แต่เหมือนว่าจะไม่ได้แต้มนำเลยนะครับผม <chuckles>
ขัวกู เจ้ คุณต้องเชื่อฟังผมเต่างอยคุณต้องสับให้มันได้ เออ เอามันฝรั่งไปโอเคเดี๋ยวผมรอรับเดี๋ยวผมรอรับมาที่เอาจะอ่ะ
รับครับ
ไอ้สัตว์เลย
ไม่เกี่ยวนะ
รับครับ
เดี๋ยว เออ เออ เออ
จะดำ จะดำ
เออ
จะดำดำดา
โอ
จะดำ จะดำ
้
จะดำดำดา ลี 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 นี่นี่
กูจะฟ้องแม่กู ไป สับสับเร็วๆสับทัดอะ
เอ๋ยเอ๋ยรับได้รับได้อันนี้ก็รับได้อันนี้ก็รับได้เออ
กูอยากโดดน้ำตายได้ไหม มันโดดได้ไหม ปล่อยกู กูขอโดดได้ไหม ขอโดดได้ไหม ออกมาจาก
เออเมื่อกี้เป็นการแค่หยอกเล่นครับเชฟครับ อ้าวโอ้โหเรื่องใหม่นะคุณดีไม่เป็นไรนะ
สนุกมากครับเชฟ สนุกมากครับเชฟ